เสรีพิศุทธิ์ชี้คนในทำเนียบน่าโดนชกกว่าศรีสุวรรณ ชี้แค่สั่งสอนไม่รุนแรง ไม่รุนแรง เสรีเหตุเกิดศรีสุวรรณแค่สั่งสอนน่าจะโดนมากกว่านี้ เสรีพิศุทธิ์ชี้คนในทำเนียบน่าโดนชกกว่าศรีสุวรรณ ชี้แค่สั่งสอนไม่รุนแรง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ที่รัฐสภา ต่อกรณียื่นยุบสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ธรรมนูญไทย ของนายศรีสุวรรณจรรยาว่า เรื่องดังกล่าวค้างอยู่ที่กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้ตนเป็นผู้ที่ยื่นเรื่องจึงไม่อยากแทรกแซงการทำงาน แต่หากเป็นบุคคลอื่นยื่นให้ยุบ ตนอาจจะเชิญมาสอบถามถึงการทำงานในกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ถึงสาเหตุที่ทำงานล่าช้า อย่างไรก็ดี ตนมองว่าเรื่องดังกล่าวตรวจสอบได้ไม่ยาก หากทำงานจริง อย่างไรก็ดีในประเด็นที่ยื่นยุบ เพื่อหยุดการยื่นร้องเรียนไปเรื่อยของนายศรีสุวรรณ เพราะกรณีที่นายศรีสุวรรณไปร้องเรียนกรณีเรื่องต่างๆ พบว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ ส่วนเงินที่รับมาทั้งหมดไม่เคยเข้าสมาคมแม้แต่ครั้งเดียว พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าวให้ความเห็นต่อกรณีที่นายศรีสุวรรณถูกทำร้ายร่างกายระหว่างเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมว่า กรณีนายศรีสุวรรณยื่นเรื่องร้องเรียนไม่ผิดไม่มีปัญหาอะไร แต่กรณีที่ยื่นผิดพลาดยื่นร้องเท็จต้องถูกดำเนินคดี ที่นายศรีสุวรรณไปยื่นเรื่องร้องเรียนบางคนไม่คิดอะไร แต่บางคนคิดและอยากสั่งสอน เกิดเหตุชกต่อย สำหรับผมมองว่าการชก สำหรับผมมองว่าการชกไม่ใช่ความรุนแรง แต่เป็นการสั่งสอน เพราะการใช้ความรุนแรงคือใช้มีด ใช้ไม้ ใช้ปืน ส่วนกรณีที่โลกออนไลน์ถูกใจที่นายศรีสุวรรณถูกชกนั้น คงเป็นแบบนี้ก็ต้องฟังเสียงส่วนใหญ่ในระบอบประชาธิปไตย เขาอาจจะชกผิดคนก็ได้ คนที่ควรจะให้ชกก็มี แต่อยู่ในทำเนียบ ถ้าเขาชกคนนั้นรับรองคนไทยยิ่งสรรเสริญ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์กล่าว สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
Kick.